สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SaMeHo Tv สำหรับคลิปนี้เราก็อยู่ในเกม Moonlight Blade กันอีกเช่นเคยนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำระบบที่สำคัญอีกระบบหนึ่งนะครับ ก็คือระบบ dungeon นั่นเองนะครับ ซึ่งระบบ dungeon เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะฮะ อ่า เมื่อกดเข้าไปเนี่ยก็จะมีทั้งหมดตอนนี้เนี่ยสี่ dungeon ด้วยกันนะครับ ก็จะมีอันแรกเนี่ยสามารถเล่นได้ตอนเลเวลห้าสิบหกนะครับ อ่า อัน dungeon ที่สองเนี่ย อันนี้น่าจะเล่นได้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมนะครับ แล้วก็อันที่สามเนี่ยห้าสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็อันที่สี่เนี่ยเจ็ดสิบห้านะครับ โอเค แต่ละ dungeon เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำให้ในคลิปนี้เลยแล้วกันนะฮะสำหรับ dungeon แรกเนี่ยก็คือ dungeon รายวันนั่นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถ กดเพื่อเข้าไปดูรายละเอียดได้ข้างในนะครับสำหรับ dungeon นี้เนี่ยเราสามารถเลือกระดับในการลงได้นะครับ ตามเลเวลของเรานะครับ อ่า ตามนี้เลยนะครับก็ผมก็สามารถเลือกได้แค่สองดันเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเราดูอันอื่นได้นะครับ เราดูล่วงหน้าได้ ว่าแต่ละ dungeon เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อ่า drop ของอะไรบ้าง อะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับ dungeon นี้นะครับ เราสามารถลงได้ทุกวันนะครับ แล้วก็สามารถสะสมรอบได้มากสุด สาม วันนั่นเองนะครับสำหรับรายละเอียดในการลงดันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมีในส่วนของค่าพลังลบที่ต้องการนะครับ แล้วก็ค่าพลังที่เรามีนั่นเองนะครับ อ่า มีจำนวนรอบที่ลงได้นะครับ แล้วก็มีไอเทมนะครับ ว่าถ้าเราลงผ่านเนี่ยจะได้รับอะไรบ้างนะครับ อ่า มีโอกาสได้รับอะไรบ้าง สามารถกดเลื่อนดูได้นะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับ dungeon นี้เนี่ยก็จะสามารถสะสมรอบได้นะครับ มากสุด สาม วันนั่นเองนะครับ แต่ก็แนะนำให้ลงทุกวันแล้วกันนะ มา โอเค เดี๋ยวไปลงดันให้ดูนะครับสำหรับดันนี้ ดูว่าบรรยากาศข้างในเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ไปลุยกันนะครับ บอสตีแรงมาก เราก็ต้องคอยหลบ skill บอสด้วยนะครับ อันนี้ลงคนเดียวก็จะลำบากนิดนึงนะ เพราะว่าบอสมันค่อนข้างถึก drop ของประมาณนี้นะครับ จบตัวแรกไปนะครับบอส drop ของสวมใส่มา แล้วเราก็ไปลุยกันต่อนะครับ โอเคกว่าจะผ่านนะครับ โหดอยู่นะ ลงคนเดียวนี่เถื่อนอยู่ บอสตัวนี้ นี่นะครับก็ได้ของสวมใส่นะครับ อ่า เหมือนเดิม โอเค จบแล้วนะ นี่ก็คือตัวอย่าง dungeon ที่พูดไปนะครับ อ่า ประมาณนี้เลยก็ควรจะลงเป็นปาร์ตี้นะครับ ลงคนเดียวก็ลำบาก ประมาณนี้ โอเค ต่อมาเป็น dungeon level ห้าสิบหกนะครับ อันนี้ผมกดเข้าไปดูให้ไม่ได้นะครับ รายละเอียดก็จะเหมือนกับ dungeon นี้เลยนะครับ อ่า เหมือน dungeon ที่หนึ่งเลย โดย dungeon อันนี้เนี่ยนะครับเลเวลห้าสิบหกเนี่ยก็จะสุ่มมาจาก dungeon นี้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือสุ่ม dungeon พวกนี้นี่แหละให้เราเล่นนะฮะ ตามนี้เลย ความยากง่ายก็จะต่างกันนะครับ อาจจะเป็น dungeon รายวันอีก dungeon หนึ่งนะที่เราไม่สามารถสะสมรอบลงได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย dungeon level ห้าสิบหกนี้ต้องลงทุกวันนะฮะ ส่วนไอเทมที่ drop เนี่ยก็จะเป็นพวกไอเทมเกี่ยวกับการพัฒนาตัวละครนั่นเองนะครับ ต่อมาเป็น dungeon ที่สามนะครับ ก็คือ dungeon level ห้าสิบเอ็ดนะครับ สำหรับ dungeon นี้เนี่ยก็จะเป็น dungeon raid ห้าคนนะฮะ เป็น dungeon รายสัปดาห์นะครับไอเทมที่ drop ใน dungeon นี้เนี่ยก็จะเป็นพวกชิ้นส่วนแลกอุปกรณ์ดีๆนะครับ พวกอุปกรณ์สีทองนะครับ อะไรประมาณนี้เอามาใช้กันนะครับ dungeon นี้ก็จะพิเศษหน่อยนะครับ ก็คือ มีเปิดเป็นรอบๆนะครับอ่าเป็นรอบที่แบบเราลงแล้วได้ของกับเป็นรอบที่ลงไปช่วยคนอื่นลงนั่นเองนะครับรอบที่ไปช่วยคนอื่นลงเนี่ยเราจะไม่ได้ของนะครับแต่จะได้เป็นรางวัลอย่างอื่นแทนนะครับก็จะประมาณนี้บางคนอาจจะงงนะว่ารอบลงแล้วได้ของเนี่ยหรือว่ารอบช่วยเป็นยังไงนะครับก็สมมุติว่ารอบที่เราลงแล้วได้ของเนี่ยนะครับเปิดวันจันทร์อ่าเราก็ลงกันไปนะครับส่วนรอบช่วยเปิดวันอังคารแล้วก็ลงวันอังคารอะไรประมาณนี้นะครับยกตัวอย่างนะสำหรับดันนี้เราก็สามารถรับของได้สัปดาห์ละครั้งนั่นเองนะครับต่อมาเป็น dungeon สุดท้ายเลยนะครับอันที่สี่นั่นเองนะครับก็จะสามารถเล่นได้ตอนเลเวลเจ็ดสิบห้านะครับเป็น dungeon raid สิบคนนั่นเองนะครับอ่า เป็น dungeon รายสัปดาห์นะครับสำหรับ dungeon นี้เนี่ยก็จะมีการจับคู่สองแบบด้วยกันนะครับก็คือการจับคู่แบบสุ่มนะครับการจับคู่แบบสุ่มเนี่ยก็จะเป็นการสุ่มปาร์ตี้นะครับที่ไม่ได้จำกัดแค่เซิร์ฟตัวเองนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีการจับคู่แบบแค่เซิร์ฟตัวเองเท่านั้นนะครับ อาจจะมีอยู่สองแบบด้วยกันสำหรับ dungeon นี้เนี่ยก็จะมีค่าพลังขั้นต่ำด้วยนะครับแล้วก็การจะลง dungeon นี้ได้เนี่ยจำเป็นจะต้องผ่านหอคอยตามระดับชั้นที่กำหนดด้วยนะครับตัวอย่างในภาพเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขนะครับให้เราผ่านหอคอยชั้นสองร้อยสี่สิบสามนะครับอ่าส่วนข้างหลังเนี่ยก็คือหอคอยชั้นปัจจุบันที่เราผ่านแล้วนั่นเองนะครับสำหรับคนที่งงนะว่าหอคอยเนี่ยดูยังไงนะครับ อ่าผ่านหอคอยยังไงหอคอยดูตรงไหนนะครับให้เรากดมาที่รูปดาบตรงนี้นะครับ อ่าคนถือดาบปุ๊บแล้วเรากดอันแรกนะครับอันนี้ก็คือหอคอยที่พูดถึงนั่นเองนะครับจำนวนชั้นในการลงเนี่ยก็ส่งผลต่อเงื่อนไขในการลง dungeon สิบคนด้วยนั่นเองนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับระบบ dungeon ที่สำคัญมากๆนะครับที่เพื่อนๆจะต้องรู้นะก็เสียดายเหมือนกันนะครับเลเวลผมเนี่ยยังไม่ถึงนะยังทดลองให้ดูไม่ได้นะครับก็ขอติดไว้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวช่วง closed beta เนี่ยเดี๋ยวลงให้ดูนะฮะว่าข้างใน dungeon แต่ละ dungeon เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับตอนนี้ก็เริ่มใกล้เปิดทดสอบช่วง closed beta แล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยก็อย่าลืมไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันนะครับลิงก์ด้านล่างเลยมีกิจกรรมมากมายเลยนะครับโดยเฉพาะกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้าที่ชวนเพื่อนสามคนเนี่ยเพื่อรับสิทธิ์ closed beta นะครับทั้งสามคนเลยแล้วก็ได้รับประดับหลังแบบถาวรด้วยนั่นเองนะครับอ่าประมาณนี้เลยอย่าลืมนะฮะลิงก์อยู่ด้านล่างใครสนใจก็ไปทำกิจกรรมกันได้นะครับจะได้มีสิทธิ์ทดสอบช่วง closed beta แล้วก็รับของรางวัลมากมายนั่นเองนะครับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับหรือจะแนะนำเพิ่มเติมก็ได้นะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปเทคนิคใหม่ๆสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องลากันไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ